แชร์พิกัดร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เปิดมานานกว่า 50 ปี แถวถนนปู่เจ้าสมุทรปราการนี่เองครับ กับร้านข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า ร้านนี้เลยครับ ที่ร้านหมูแดงช่ำๆคิดถึงตอนเด็กที่กินเลยครับ ตัวน้ำราดหมูแดงร้านนี้นะครับจะไม่หวานรสชาติแบบกลางๆดี แล้วตัวหมูแดงของเขาไม่แห้งด้วย ยิ่งหมูกรอบร้านนี้ได้กินกับข้าวดีเลยครับ ได้กินกับข้าวพร้อมน้ำราดหมูแดง บอกเลยครับว่าเข้ากันมาก ใครชอบกินกับเปรี้ยวนิดๆกับพริกนะครับ แนะนำราดน้ำส้มพริกเพิ่มเลยครับ ยิ่งกินกับไข่เป็ดยางมะตูม ร้านนี้ไม่ควรพลาดที่ต้องมาโดนครับ ราคาข้าวหมูแดงหมูกรอบจานละ 60 บาท พิเศษ 80 บาทครับ หรือถ้าใครอยากสั่งเพิ่มเป็นขีดนะครับ ก็สั่งได้ครับ ขีดละ 80 บาท แต่ร้านนี้นะครับเขาไม่มีสาขานะครับ ถ้าใครอยากมาชิมนะครับ ร้านเขาอยู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ ร้านเขาเปิดทุกวันเลยครับ